สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่จูนเหมือนเดิมนะคะ ที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ วันนี้นะคะ EP นี้เรายังคงอยู่กับพี่เพื่อนนะคะ ซึ่งทำงานในตำแหน่ง Ground Staff หรือว่า GSA นะคะ ของสายการบินค่ะ พี่เพื่อนนะคะจะมาพูดถึงเรื่องว่างานนี้ทำอะไรบ้างหน้าที่แล้วก็สโคปงานนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยว่า Ground Staff นี่มันทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือหลักๆเป็นพนักงานภาคพื้น แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่า รายละเอียดของงานเนื้องานมีอะไร เดี๋ยวถามก่อนดีกว่าว่าพี่เพื่อนทำงานเป็น ground มากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้เข้าปีที่6แล้วครับผม
นานมาก
นานมาก
<laughs> นานมากอ่ะลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้างค่ะ
อืมโดยส่วนตัวของผมเองนะครับงานหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ตามเคาน์เตอร์เช็คอิน
อืม
แล้วก็อยู่ที่ boarding gate นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยของบริษัทเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสี่แผนกของ GSA นะครับก็จะมีเคาน์เตอร์เช็คอิน
ค่ะ
staff ที่ boarding gate เป็น sales ticket staff แล้วก็ CBTO staff หรือที่เรารู้จักกันไปคือ Lost and Found อะครับ คอยจัดการเรื่องกระเป๋าของผู้โดยสารต่างๆ
อ๋อ อ่า
เวลา กระเป๋าผู้โดยสารหายหรือมีการ
ค่ะ
เสียหายแตกหักอะไรทำนองเนี้ยครับผม
อืม
อืม
อ่ะสามอยู่เลยอะไรนะมีเช็คอิน
มีเช็คอินมี
ขายตั๋ว
boarding gate
อ๋อ boarding gate อ๋อครบ่แล้วมีเช็คอิน
ใช
boarding gate ขายตั๋วแล้วก็
อ่า
Lost and Found ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ แยกเป็นสี่ตำแหน่งย่อยๆ
อ่า
ของ GSA อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
แล้วเขาจะแบ่งยังไงคะว่าใครจะไปทำตรงส่วนงานไหนบ้าง
อืมคืออันเนี้ย แล้วแต่ดวงเลยจริงๆครับเพราะว่าใช่เพราะว่าตอนมาสมัครงานเนี่ยพี่ที่เป็น
แล้วแต่ดวง
team lead อะไรเงี้ยฮะเขาก็จะคอยแบ่งให้เลยว่าน้องคนนี้ไปอยู่ตำแหน่งนี้นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับผมแล้วแต่ดวงแต่ว่า
อืม
เราสามารถที่จะดีลหรือว่าคุยกับพี่ๆ team lead ก็คือ supervisor ของเราอะครับผมในภายหลังได้ว่าเราอยากที่จะขยับขยายไปทำตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่ตำแหน่งนี้อะไรฮะตามความถนัดที่เราสนใจในภายหลังได้อ๋อแล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะมีเป็นตำแหน่ง
เหรอ
flight two ด้วยครับก็คือคอยดูแลผู้โดยสารที่มีการต่อ flight หรือว่าคอย ดูแลผู้โดยสารที่มีการ เข้ามาจากต่างประเทศไปต่อเครื่องภายในประเทศ อะไรทำนองเนี้ยครับผมแต่ว่าณตอนเนี้ยคือเรายกเลิกแล้ว
อืม
ก็คือจะไม่ได้พูดถึงในแต่ว่าเมื่อก่อนก็คือมีตำแหน่งนี้ด้วย
อ๋อ
ครับ
อ๋อคือเดี๋ยวนี้ไม่มีตำแหน่งนี้แล้วไอ้ที่ทำไฟทู
ใช่ครับผม ใช่
อ่ะแล้วให้ใครทำอะคะ
ก็คือตอนนี้ให้เป็นบริษัท handling ทำครับผมใช่
อ๋อ โอเคก็จ้างเอาซอร์สมาแล้วก็มาดูแลผู้โดยสาร
ใช่
fly through ที่ต้องต่อเครื่องไปต่างประเทศ
ใช่ใช่
อ๋อพนักงานเราก็ทำในสี่ส่วนเหมือนเดิมพวกเช็คอินหน้า
ครับ
gate อะไรก็ว่าไป
อืม ใช่ครับ
อ๋อคือตอนแรกเนี่ยตอนแรกเราก็เหมือนอาจจะโดน assign ไปทำอะไรโดยที่ทำในจุดต่างๆโดยที่เราอาจจะไม่ได้รู้งานไม่ได้อยากจะทำแต่ว่าพอผ่านไปสักพักแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเห็นตรง
อือฮึ
หน้า gate เขาแบบน่าสนใจนะเราอยากจะไปทำตรงนั้นบ้างสมมติเราอยู่จุดเช็คอินแล้วเราอยากจะไปทำหน้า
อืม
gate เราก็ค่อยไปคุยกับทีม lead ของเราอีกทีนึงว่าขอไปทำตรงส่วนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าอยากจะขออธิบายเพิ่มเติมว่า ทีมที่ทำ gate กับเช็คอินเนี่ยก็คือได้ทำทั้งคู่ ก็คือว่า shift เนี้ยเราอาจจะโดน
เออ
assign ไปทำที่เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วก็ shift ต่อไปเนี่ยเราอาจจะโดน assign ไปทำ gate แต่ว่าอันนี้พูดถึงเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยคือแยกเป็นทีมชัดเจนเลยว่าทีมนี้อยู่เคาน์เตอร์
อืม อ๋อ
ทีมนี้อยู่ boarding gate เนี่ยครับ
อ๋อถ้าคนไหนประจำอยู่เคาน์เตอร์ก็จะไม่ได้เห็นอยู่หน้า gate หรอกแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ก็คือวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ตอนเช้าตอนเช้าวันนี้อา shift นี้เข้าเช้าอาจจะไปเช็คอินอีก shift หนึ่งอาจจะวิ่งไปอยู่หน้า
ใช่
gate อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อก็คือต้องทำได้ทุกอย่าง
ใช่แล้วถูกต้องเลยครับ ใช่ต้องทำเป็นทุกอย่างครับผมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ
ว่างั้น อ๋อ
<laughs> สำหรับ GS
ก็คือ นอกจากมีเช็คอินแล้วหน้า gate แล้วก็บางทีก็ต้องวิ่งไปไอ้ตรงนี้อีกไหม CBTO ที่ Lost and Found อะค่ะ
ถ้า จริงๆเราไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้ครับเพราะว่าแผนก CBTO เนี่ยเขาจะแยกของเขามา
อ๋อแยกกันไปเลย
โดยเฉพาะใช่แต่ว่าเหมือนเราเป็นแผนกใหญ่แผนกเดียวกันนะครับผมอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยๆกันนะเนาะตามหน้างานครับ
อ่า อืม อ๋อคือส่วนใหญ่ กาวซาฟเนี่ยก็จะทำเป็นเกือบเกือบทุกอย่างใช่ไหมรับผิดชอบได้หมดก็คือสามารถเข้าระบบไปจองตั๋วให้ผู้โดยสารก็ได้ซื้อตั๋วขายตั๋วได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็ได้ก็ได้แต่ว่าโดยทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าเกิดมันจะมีการแบ่งแยกรหัสพนักงานเนี่ยครับบางทีโค้ชเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ มีอำนาจในการทำตรงนั้น อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหน
อืม
ของของ
อืม
GS นะครับผม
อ๋อโอเคก็น่าสนใจนะคะงานนี้แล้ว
อืม
ความเหนื่อยล่ะคะเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนะครับแต่ว่าสำหรับผมคือผมมองว่าอาชีพเนี้ยมันมีข้อดีของมันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแล้วมันตอบโจทย์ผมเช่นว่าเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำทุกวันเราทำ 4 วันหยุด2
เออ ยังไง อืม
วัน
อืม
บางวันเนี่ยอาจจะไปตรงกับวันที่คนอื่นเขาทำงานกันคือวันหยุดของเรา
อืม
ก็ออกไปดูหนังฟังเพลง
อ่า
ส บายๆถนนโล่งๆเงี้ยฮะนี่คือข้อดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นข้อดีก็คือเราไม่มีงานกลับไปทำที่บ้าน
อืม อืม
คืองานเราจบตรงนั้นเลย
จบเป็นวันๆอืมทำ4
ใช่ครับใช่
วันเนี่ยแบ่งเป็นเช้าบ่ายยังไงบ้างคะ
ก็คือจะเข้าเช้า2 วันแล้วก็ไปอีก2 วันครับ
อืมแล้วพวกวันหยุดนะไอ้พวก
อืม
ลาพักร้อนวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเขาจัดแบ่งให้ยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือว่า พวกวันหยุดเนี่ยฮะเราจะอย่างที่บอกไปว่าเราวันหยุดจะไม่เหมือนกับคนอื่นก็คือถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรืออะไรเงี้ยคือคนอื่นหยุดไปเราก็4 วันหยุด2 วันเหมือนเดิม
ก็ตามตารางนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่าพวกวันหยุดราชการต่างๆเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ได้และแต่ละทีมเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะอนุญาตให้ลงพิเศษ
อืม
ได้แล้วแต่ว่าแต่ละทีมเนี่ยเขาตกลงกันยังไงครับผมอืม
อืม อืมก็คือวันหยุดราชการที่ตามรัฐบาลกำหนดตามกฎหมายกำหนดเนี่ยก็เหมือนจะมีโควต้าไว้ใช่ไหมว่าแต่ละปีขอได้กี่วันแล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยในแต่ละปีก็อาจจะมาตกลงกันแบ่งกันว่าคนนี้อาจจะหยุดอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นสัก7
อืม ใช่ครับ
วันก็แบ่งไปคนนี้หยุด7 วันหยุดยาวได้เลยอย่างนี้ประมาณนี้ได้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับแล้วก็ยังมีการสามารถที่จะขอแลกเวรกับเพื่อนๆได้อะไรเงี้ยครับผม
อ๋อสลับเวรกันถ้าสมมติว่าเราทำ4
ใช่
วันหยุด2 วันแต่ว่าเราอยากจะหยุด4 วันติดแล้วก็อาจจะสลับไป หยุดอันนี้ทำแค่สองหยุดหยุดหยุดสี่แล้วก็ไปทำทดแทนของเพื่อนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมอยากจะหยุดยาวๆสักหนึ่งชิปเนี่ยก็สามารถทำได้อยู่แล้ว สบายๆครับผม
อ๋อคือสามารถแลกเป็นไอ้4 วันเนี่ยที่ทำเนี่ยก็คือสามารถเอาออกได้เหมือนกันก็ค่อยไปทำชดเชยแทน
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ โอเคก็ค่อนข้าง flexible มากเลยนะคะงานนี้ก็คือวันหยุดมันไม่ได้ตรงกับชาวบ้านเขาแหละก็ข้อดีคือสามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้โดยที่คนไม่เยอะไม่ต้องไปเบียดเสียด
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตามแบบวันเทศกาลต่างๆเนาะทีนี้นะคะเรา พูดถึงข้อดีกันมาเยอะแล้วเรามาพูดถึงข้อเสียดีกว่าว่า
อืม
ไองานนี้อาชีพนี้ตำแหน่งเนี้ยมันมีข้อเสียอะไรบ้างดีกว่า
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกงานเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะข้อดีมันมีข้อเสียของมันนะครับอย่างงานที่ทำอยู่ตอนเนี้ยครับข้อเสียก็คือหลักๆเนี่ยเพื่อนมหาลัยนะครับผมหายหมดเลยครับ
อืม ไม่มีเพื่อนแล้วเหรอ
ใช่เรามามีเพื่อนใหม่หมดเลยก็คือจะเป็นเพื่อนที่ทำงานลักษณะเดียวกันเนี่ยครับผมเพราะว่าอย่างเพื่อนอย่างตัวผมเองเนี่ยเพื่อนที่มหาลัยเนี่ยเขาจะมีการทำงานที่เป็น
<laughs> อ่า อ่า
routine ก็คือทำงาน5วันหยุด2วัน ในหนึ่ง week เนี่ยครับผม
อืม
เราก็จะ
อื ม
ห่างๆเพื่อนได้บ้างแต่ว่า เราก็จะมีเพื่อนที่ ไลฟ์สไตล์เดียวกันเพิ่มมาใหม่เนี่ยครับผมตามหน้างาน
อ่าคือเพื่อนที่อยู่ในทีมเดียวกับเราแค่นั้น
ใช่ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยงานลักษณะอย่างเงี้ยเป็นงานลักษณะทำงานเป็นกะนะครับก็คือการกินการนอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
มันก็จะ
อืม
ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะสนใจที่จะมาทำงานตรงเนี้ยเราต้องรับตรงนี้ให้ได้
อืม
นะครับผมเพราะว่า
อืม
บางทีก็อาจจะต้องตื่นเช้าตี 3แล้วก็
มาเช็คอิน
สัก มาเช็คอินมาเข้า boarding gate
เออ
แต่ว่าอาจจะเลิกดึกสุดบางทีก็แบบเป็นตี 3
เออแล้วแต่แล้วแต่ชิปเรา
อย่างเงี้ยครับผม ใช่แล้วแต่ shift แล้วแต่ assign งานที่ได้รับมา
อื ม อืม
เนี่ยครับผมก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกันไปครับ
แล้วมีเวลากินข้าวมั้งไหมเนี่ย
มีเวลากินข้าวครับการทำงานของเราเนี่ยคือเรามีเวลา แยกระหว่างทำงานกับเวลาพักเนี่ยชัดเจน
อืมอ๋อมีเวลาพักกำหนดไว้เลย
อ่าใช่ ใช่ครับอย่างเช่นแบบทำงาน2 ชั่วโมงพัก1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับผม
อ่าโอเค
อืม ครับ
แล้วการทำงานเนี้ยคุ้มค่ากับรายได้ที่ได้รับไหมคะรายได้เป็นไงบ้าง
ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยฮะเงินเดือนที่ได้มาเนี่ยคือ พอถูไถ ไม่ใช่ พอเลี้ยงตัวเองได้เลยครับผม
เออก็อยู่ได้นะ
ก็อยู่ได้
ถ้าไม่ฟุ่มเฟือยใช่ไหม
ก็ฟุ่มเฟือยนิดนึงก็ได้ครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะอย่างถ้าเกิดเก็บเงินเก่งๆเนี่ยครับผมสามารถที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวนั่นนู่นนี่ได้
<laughs> อืม อืม ไปต่างประเทศได้อยู่
ไปต่างประเทศได้อยู่
อ่า
ครับ
ก็คือถ้าส่วนใหญ่อะก็พนักงานเราก็อยู่แถวแถวดอนเมืองกันเนาะแบบ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้ไปอยู่ในเมืองไม่ได้ค่าที่พักก็ไม่ได้แพงค่าครองชีพอาหารการกินแถว
อืม อืม
ดอนเมืองแถวสนามบินมันไม่ได้แพงมากถ้าเราจัดการรายได้ดีๆจัดการการใช้เงินดีๆมันก็อยู่ได้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่แล้วครับผม
อ่าแล้วเรื่องพวกสวัสดิการเป็นไงบ้างดีไหมเอ่ย
สวัสดิการก็โอเคเลยครับผมเอาตั๋วพนักงานตั๋วเครื่องบินที่ให้สำหรับพนักงานเนี่ย
อืม
สำหรับผมเนี่ยผมเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยครับผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วอย่างของแอร์เอเชียเนี่ยเรามีบินไปนครศรีธรรมราชด้วย
อืม
เราได้ตั๋วราคาพนักงานมาอย่างเงี้ยคือมันส่งผลดีต่อเรามากเลย ว่าเราได้มีเวลากลับบ้านบ่อยๆ
อืม อ่าเนี่ยข้อดีเนาะ
เราจะหยุด ใช่ครับผมถือเป็นข้อดีมากๆครับสำหรับคนบ้านไกลแล้วก็มีสนามบินที่รองรับ
อืม
สายการเที่ยวบินของเราอยู่นะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็ provide ไปถึงสมาชิกในครอบครัวด้วยพ่อแม่พี่ก็ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้ไปด้วยครับผมอืม
อืมโอเคค่ะนี่ก็คือเป็นงานหลักๆนะคะของตำแหน่ง Ground Staff นะคะที่ทำงานกับสายการบินคือเดี๋ยวพี่จูนขอย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆบางคนที่อาจจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะไม่ได้เป็นแอร์ที่อยู่บนเครื่องบินจะมาเป็นแอร์ ground พี่จูนเคยทำคลิปบอกนะคะว่าแอร์ ground ไม่มีนะคะตำแหน่งแอร์ ground ไม่มีแอร์ก็คือแอร์ ground ก็คือ ground นะคะ ground ก็คือภาคพื้นนะคะพนักงานที่ดูแลบริการทางด้านภาคพื้นส่วนแอร์ก็คือพนักงานที่ทำงานต้อนรับอยู่บนเครื่องบินเท่านั้นคือจุดนี้แยกส่วนกันนะคะแต่ว่า พนักงานภาคพื้นเนี่ย ground staff สามารถที่จะมาเป็นลูกเรือได้นะคะใช่ไหมเอ่ยพี่เพื่อนไหนพี่เพื่อนอยากมาเป็นลูกเรือใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะพี่เพื่อนพี่เพื่อนมาสมัครเป็นลูกเรือใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่าพี่เพื่อนทำงานมากี่ปีถึงได้มาสมัครเป็นลูกเรือคะ
อืมของบริษัทเรานะครับ ก็กำหนดไว้2ปีครับสามารถที่จะสมัครเป็นลูกเรือหรือว่าขยับขยายเป็นตำแหน่งอื่นในบริษัทก็ได้อย่างที่เราสนใจนะครับผม
อืม ก็คือทำงานให้ครบ2ปีก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนตำแหน่งงานนะค่อยจะมาสามารถมาสมัครเป็นลูกเรือได้ถ้าเขาเปิดรับใช่ไหมคะมันเป็นรอบภายในใช่ไหมเอ่ยเปิดรับรอบภายในใช่ไหม
ใช่ครับ อืม ใช่แล้วใช่แล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันใน EP หน้าดีกว่านะคะว่าการที่คนที่อยากจะมาเป็นลูกเรือเนี่ยคนที่มาเป็น Ground staff หรือว่าพนักงานที่ทำงานในตำแหน่งอื่นเนี่ย ใน แผนกอื่นของสายการบินอยากจะ มาเป็นลูกเรือมาสมัครเป็นลูกเรือเขามีขั้นตอนมีวิธีการสมัครมีการสัมภาษณ์มีอะไรบ้างต้องฝ่าฟันยังไงบ้างถึงจะได้เป็นลูกเรือซึ่งพี่เพื่อนตอนนี้สามารถสมัครมาเป็นลูกเรือได้แล้วนะคะเดี๋ยวลองมาดู EP หน้านะคะติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย